สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับช่อง Thip Channel เนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย USA และก็ทั่วทุกประเทศเนาะที่รับชมช่อง Thip Channel แล้วก็ติดตามช่องนี้ตลอดมาเนาะพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์ก็สิมาอัปเดตเนาะเรื่องของน้องอ้อนเนาะน้องอ้อนพัทยาเนาะที่ว่าน้องท้องไข่ซึ่งหลังจากแบบลงคลิปไปเนาะก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยน้องเนาะนี่ขอขอบคุณหลายๆแทนพ่อแม่ของน้องเด้อพี่น้อง ซึ่งก็มีพี่น้องหลายๆคนเนาะก็แนะนำวิธีรักษาอิหยังมาแล้วก็ อิหยังก็เอิ้นว่าแบบให้ข้อมูลเนาะที่ว่าเคยเห็นมาอาจจะเคยเห็นมาแล้วก็ให้ข้อมูลแบบว่าน้องน่าจะเป็นอันนั้นอันนี้เนาะแล้วก็ ก็มีหลายคนเนาะที่เขาไปอ่านคอมเมนต์ก็เห็นว่าพี่น้องหลายๆท่านอยากให้พาน้องไปโรงหมอเนาะซึ่งหลังจาก มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ประมาณ 3-4 มื้อเนาะซึ่งก็ คือที่แรกว่าสิ พาน้องไปมื้อวานนี้ไปโรงหมอแต่ว่าพ่อแม่ของน้องยังบ่ตกลงเนาะแล้วก็ อันน่ะทิพย์ก็เลยแบบว่า ติดต่อกับผู้ที่เพิ่นบอกว่ามีแบบว่าพาน้องไปรักษาฟรีเนาะคือคล้ายๆแบบ30 บาทรักษาทุกโรคอยู่ไทยเนาะพี่น้องซึ่งทิพย์ก็เลยและเพิ่นก็เลยแนะนำให้ทิพย์หั้นเข้าไปหา ท่านหมอเนาะอยู่ในเมืองเนาะอยู่ในบ่อนใดก็ได้ที่มีโรงหมอไปสามารถไปพัวพันได้เนาะแล้วมื้อวานนี้ทิพย์ก็เลยเข้าไปโรงหมอเมืองชนบุรีนี่เนาะแล้วก็พอดีได้ไปลมกับท่านหมอที่ว่าเคยรักษาน้องเคยแบบน้องที่ว่าน้องเคยมาโรงหมออยู่นี่แล้วเพิ่นก็ เคยรักษาแล้วก็เคยส่งน้องไปโรงหมอแขวงเนาะเพิ่นก็เฮ็ดใบนำส่งใบหยังให้แล้วก็ที่เข้าไปก็คือแบบว่า น้องได้รักษาฟรีอะเนาะที่ไปเรื่องนั้นแล้วก็พอดีเพิ่นบอกว่า เรื่องอันที่ว่ารักษาฟรีนี่เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ <laughs> บ่จื่อบ่ได้เนาะกปส.บ่กปส.อิหยังสักอย่างนี่แหละเนาะก็คือกองทุนเพื่อคนทุกข์ยากอิหยังนี่นะเนาะก็ อันนั้นอิหยังเกาะเพิ่นก็ บอกว่าบ่ว่าเราจะไปโรงหมอใดเพิ่นก็คุ้มครองอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้อะเนาะซึ่งถ้าไปโรงหมอสวรรค์เลยเพิ่นก็ให้แล่นเรื่องอยู่พู้นเลยก็ได้เนาะพี่น้องแต่ว่า ผ่านมานี่ก็ พ่อแม่เพิ่นก็เคยได้ไปฮอด โรงหมอใหญ่และโรงหมอแขวงที่ทางโรงหมอนี่อันได้เขียนใบนำส่งส่งไปหั้นเนาะซึ่งก็เพิ่นก็บอกว่าหมดเงินหลายแล้วก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านแล้วเนาะตอนนี้เพราะว่าบ่มีเงินรักษาลูกแล้วแล้วก็เลยจะใช้แบบทุกวิธีทางที่คิดว่ามันจะช่วยน้องได้หั้นแหละพี่น้องแล้วก็เลยแบบว่ามื้อวานนี้หลังจากแบบไปหาท่านหมอมาแล้วเนาะแล้วก็ทิพย์ก็ได้ไปหา อ้ายงัวเนาะ พี่น้องทางเมียเพิ่นเนาะแต่ว่าอยู่บ้านเดียวกับทิพย์นี่แหละแล้วก็เป็นนักร้องที่เคยมาฮ้องเพลงอยู่งานวันเกิดทิพย์ในปีก่อนเนาะก็เลยแบบไปถามเพิ่นเพราะว่าช่วงที่น้องมารักษาแต่ก่อนแม่นทางครอบครัวอ้ายงัวแบบเป็นคนเบิ่งคนแยงพาไปโรงหมออิหยังจั่งซี้เนาะก็ไปถามว่ามันรายละเอียดอิหยังมันเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าได้ข้อมูลนำพ่อแม่แล้วแต่ว่ามันบ่ค่อยชัดเจนเนาะก็เลยแบบไปถามคนที่แบบเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เลยได้ความว่าน้องน่าจะเป็นแบบว่าปางกินเลือดเนาะปางใหญ่อิหยังจักอย่างเนี่ยเนาะซึ่งก็เลยแบบว่าก็โทรลมกับพ่อแม่น้องเนาะอยากให้พาไปโรงหมอแล้วทีนี้ก็เพิ่นก็อ้ำๆอึ้งๆก็บ่อยากไปเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีเงินเนาะทิพย์ก็บอกว่าค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจะช่วยรับผิดชอบหมดเนาะบ่ให้พ่อแม่เสียหยังหั้นนะบ่ให้จ่ายหยังแล้วก็พอดีมีอ้ายงัวเพิ่นลมช่วยแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่ายอมไปโรงหมอเนาะพี่น้องฉะนั้นในเช้ามื้อนี้ก็คือมื้อวันที่20เนาะมื้อวันที่20ซึ่งตอนมื้อเช้าๆนี้เนาะทิพย์ก็ให้น้องชายกับตายเนาะไปรับเพิ่นอยู่บ้านห้วยม่วงอยู่บ้านน้องหั้นเนาะแล้วจึงมารับทิพย์อยู่นี่แล้วก็ไปสวรรค์เพราะว่าทิพย์เฮ็ดเวียกยังบ่แล้วก็เลยว่าให้น้องไปรับก่อนเนาะแล้วทิพย์ก็เฮ็ดเวียกท่าอยู่นี่เนาะพี่น้องเตรียมตัวแล้วก็สิได้พาน้องไปโรงหมอซึ่งก็บ่ฮู้ว่ามันสิใช้เงินประมาณเท่าใดเนาะ <laughs> ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องแต่ว่าเห็นหลายคนแบบว่าอยากให้พาไปโรงหมออยากให้ทิพย์พาน้องไปโรงหมอก็เลยว่าโอเคเนาะก็เลยมื้อนี้ว่าสิพาไปก็ทิพย์ก็มีงบประมาณจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องหลังจากแบบลงคลิปไปเนาะก็พอดีมีอ้ายดีเคนทางอเมริกาเพิ่นก็บอกว่าให้ลองติดต่อช่องไอ้เตียงลองเบิ่งเนาะช่องเตียงทอง Channel เนาะพี่น้องทิพย์ก็เลยแบบว่าติดต่อไปหาเพิ่นเนาะแล้ว ไอ้เตียงเพิ่นก็เลยโอนเงินมาช่วยเนาะน้องอ้อนจำนวน1 ล้านกีบเนาะซึ่งไอ้เตียงบอกว่าเงินนี้แม่นเงินของไอ้พรอยู่ออสเตรเลียเนาะฝากมาเพื่อเฮ็ดกิจกรรมเนาะเพิ่นก็เลยว่าโอนตัวนั้นมาช่วยน้องอ้อนเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ใกล้เนาะไอ้เตียงทองเพิ่นก็อยู่ใกล้อยู่คนละเมืองเนาะพี่น้องแล้วก็มีไอ้เคนก็ช่วยมาเนาะ50 ดอลลาร์แล้วก็มีพระสมบัติสิริญาโนเนาะจังหวัดยโสธรก็ช่วยมาเฮ็ดกิจกรรมเนาะทำบุญก็500 บาทเนาะแล้วก็มีวันที่16หั้นวันที่16เดือน7 2021เวลา 13:30 น.เนาะสำนานแจ้งให้ทิปมาก็คือมีเงินเข้า100 บาทเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นคนโอนทิปก็บ่ได้เห็นแจ้งมาเนาะบางทีเพิ่นอาจจะบ่ประสงค์ออกนามเนาะแล้วก็มีพี่น้องทางอเมริกาอีกคนหนึ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามคือกันเนาะก็คือส่งมาช่วยน้องอ้อนเป็นจำนวนเงินอยู่ 100 ดอลลาร์เนาะหรือว่าเงินที่มีตอนนี้ก็คือ250 ดอลลาร์กับอีก600 บาทนั่นเองเนาะพี่น้องที่จะพาน้องอ่อนไปในมื้อนี้เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณงบประมาณจากทุกๆคนเนาะที่ฝากมาช่วยเหลือน้องอ่อนเนาะแล้วก็ขอบคุณที่คอยห่วงใยแล้วก็คอยสนับสนุนช่อง Thip Channel มาโดยตลอดเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าแบบเป็นจั่งใดแหละที่เอาทิปจะอัปเดตตืมเนาะตอนน้องฮอดโรงหมอเนาะส่วนแบบว่าคลิปแบบว่าไปรับเพิ่นนี่ก็น้องชายไปเนาะเพราะว่าทิปตัดคลิปยังบ่แล้วก็เลยว่าให้น้องชายไปรับแล้วทิปก็ท่าอยู่บ้านจักหน่อยเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มารับทิปแล้วก็ไปโรงหมอนั่นเองเนาะก็คลิปนี้ถ้าพี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทิปเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายฮัลโหลสบายดีแม่นๆตอนเช้ายังบ่ได้ไปเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตัดสินใจจั่งใดหั้นนะคันไปก็ยังบ่แม่นมื้ออื่นเพราะว่าข้อยต้องรวบรวมเงินเดี๋ยวนี้ข้อยอยากให้เลาตัดสินใจว่าไปโรงหมอคันว่าไปโรงหมอแล้วข้อยสิบอกแฟนคลับว่าเลาสิไปฮะฮะโอเคเดี๋ยวนี้ตัดสินใจว่าสิไปเนาะฉะนั้นนะข้อยสิติดต่อหาแฟนคลับข้อยสิหาเงินมาเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเงินจำนวนเงินหนึ่งแต่มันบ่พอคันสิไปเวียงจันทน์มันต้องใช้เงินหลายแล้วข้อยสิหาเงินมาเพิ่มเพราะว่าคันเพิ่นบ่ตัดสินใจไปโรงหมอนี่ข้อยก็บอกแฟนคลับบ่ได้ว่าต้องการเงินจั่งใดหั้นนะอันนี้เพิ่นว่าสิไปแล้วข้อยก็ต้องประสานแฟนคลับก่อนแม่นเอางบประมาณอืมคันว่าไปสวรรค์นี่หั้นแม่นไปมื้ออื่นได้เลยแต่คันไปเวียงจันทน์นี่แล้วแม่นต้องหางบประมาณเพิ่มก่อนโดยมื้ออื่นนี่ยังเพราะว่าเลาสิไปเวียงจันทน์ติหรือสิไปสวรรค์บ่ถามเลาแหน่ข้อยอยากรู้ว่าอยู่สวรรค์น่ะเขาเดี๋ยวนี้หาข้อยอยากรู้ว่าอยู่สวรรค์นี่เขาปัวบ่ได้ถามเบิ่งดูฮัลโหลโดยสบายดีอ้าย
เจ้า
โดยที่เราลมกันมื้อเช้านี้อ้ายตัดสินใจแล้วบ่ตกลงว่าไปบ่โรงหมอน่ะ
เออ บ่มีเงินมีคำนี่เฮ็ดจั่งใด
เอ้าเราสิพาไปแหละค่าใช้จ่ายเรารับผิดชอบเบิดมีแต่ว่าเอาอันน่ะ
เออ แนวมันเลย
รถเราก็สิพาไปเราสิเอารถพาไปดอก
ขึ้นเวียงพุ่นแหล้ว
ค่าใช้จ่าย
จ้ะจ้ะ
เรารับผิดชอบเบิดอันตกลงว่าสิไปบ่
อยู่เวียงจันทน์นี่มีส่วนบางทีเขาเอาได้
อัน อันน่ะคือตอนไปสวรรค์หั่นน่ะ
เขาว่าในไหนถามมาดู
เขาว่าได้ก็
ฮะ
ตอนไปสวรรค์น่ะเขาว่าจังไดก็
มันป่างหรือว่าตับไข่
เพิ่นว่าคือโนว่าอยู่ว่านี่คือคนไข้นี่ล่ะไปกวดไอ้นาง
เท่าไหร่
ไอ้ว่าเสียอะไร
คันเขาสิพาไปเนี่ยมันพอไปได้
กลัว
เพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาสิซอยคันว่าสิอยู่ในเฮือนนี่ใครเขาเอาเงินให้เนี่ยมันก็บ่แม่นมันต้องไปแนวมัน เพราะว่าเขาเห็นได้ทางนั้นเด้ ทางผู้เขาสิช่วยให้แลเห็นเนาะ แม่นล่ะว่าเขาไปจริงเฮ็ดจริงเนาะ เรื่องราวมัน
เฮาไปเป่าอยู่หมอหันคือว่าไข้ๆในจังน้อยคือว่า
คันว่ามันไข้เลยก็ยาก็บอกเขาตัดสินใจบ่ไป บ่ทำลายมันนั่นแหละ ว่าแล้วคันว่าบ่ไปหั้นนะ
เฮาว่าขอบเพิ่นว่าไปเบิ่งก่อนว่ากันว่ามันเพิ่นเอาบ่ได้ก็ลบมาหาเนี่ยพอเจ้านี่แหละว่า
ก็แนวมันแหละก็ยาแนวมันแหละก็ขอบเพิ่นก่อนคันว่าสิไปเขาก็สิพาไปไปสุดยอดมันพุ่นแหละ
เออ บ่แรงแม่สิไปขอบเพิ่นว่าบ่ก็บ่ได้มันประมาทอันนั้นเนี่ยพอดอก
ให้เว้ากันแล้วแต่ ค่าใช้จ่ายเขาก็สิรับผิดชอบแล้วพอเขาก็ดำเนินการเรื่องตัวนี้แนวมัน
เออ
เขาก็เฮ็ดให้สุดขุดให้ถึงคันไปโรงหมอหรือโรงหมอเอาบ่ได้มันโรงหมออันนั้นมันบ่เกี่ยวกับเขามันบ่เกี่ยวกับนักข่าวเฮาแม่นบ่ มันต้องเป็นแนวนั้นหรือว่า ผู้ช่วยเหลือเขาก็ช่วยตามซอยแล้วเด้เขาก็บ่เป็นแพทย์เนาะคือผู้ช่วยเหลือเนาะคือน้องเขานี่เนาะ
ขอบใจละไอ้กันบ่คือโหคือเห็นก็ยังว่ากับยาพอผู้ตื่นเต้นใส่กันอีกหัวกันเลย
คือน้องสาวนี่แล้วเราช่วยเหลือ เราช่วยเหลือคน ว้ายไปเที่ยวเวียงจันทน์บ่ดีบ่ ไปกับกันปิดปากกันด้วยโควิดช่วงนี้ <laughs> ต้องระวังนำแน่
ตาย ช่วงโควิดจะหยาดเลย
แนวมันแหละระวังไปกันเท่านั้นแหละ
เออ
โอเคมื้อแลงโทรมาบอกเด้อ
ขอบใจเด้อแฟน
เออ
อ่า
FC
ขอบใจขอบใจ
โอ
<laughs> ขอบใจ
ยามแรง
เค
ขอบใจขอบใจพี่น้องเฮา
มากินป่าอยู่พายเด้อกันมีนางดี
โอ้ย
ขอบใจหลายๆมาเจ้าหลายๆให้มาเจ้าร่ำมาเจ้ารวยเด้อมาเจ้ามาซอยลูกซอยหลานมาคอยกัน
<laughs> โอเคโอเค อ่า